สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Minecraft แท้ วันนี้ผมจะมาเล่น mod ที่มันชื่อว่า อะไรไม่รู้ต้องเรียกว่า mod ชนเผ่าแล้วกัน และ mod ที่ผมจะและชนเผ่าที่ผมจะเลือกก็คือ อันไหนดีอะทุกคน นี่แล้วกัน เอาเป็นชนเผ่า Enderman แล้วกัน confirm อยู่แล้ว โอเคแล้วอยู่ในเกมเรียบร้อย และมันจะมีนี้เข้ามาให้นะครับ เนี่ย เจอนี่เลย เนี่ยครับ เราสามารถวาร์ปได้ จึ๊บ แกะสำคัญเว้ย แต่เอาเหอะ โอ้ อันนี้ไม่ใช่ Minecraft เถื่อนนะเอ้ย ลืมไปลงน้ำไม่ได้ อุ้ย ได้มาแล้ว เย้ แล้วผมก็ได้ไปลง mod มาเพิ่มอย่างเงี้ย mod แอนิเมชันกับ mod แสงเงา มันจะมีสายลงด้วย โอเค โอ้โห มีอ้อยด้วย เอาละตอนนี้ สิ่งที่เราจะไม่คือหาไม้ก่อน หาไม้ โอ้โห มีแต่ทะเล วาร์ปได้นี่หว่า วาร์ปไกลอยู่เนี่ย เฮ้ย เขาไปเอามาไป เฮ้ยทุกคนมาบ้านส่งไว้ ไอ้ด้านขวาไอ้ด้านซ้ายบนเนี่ยมันเป็นวันนะผมเปิดเอาไว้นะผมจะได้มาครับ100 วันทำละอีพีนะครับวันนี้คนเดียวเหงาๆ เอ้ย แบ็คสมิธ เจอแล้วแบ็คสมิธ ของโคตรดี โย่ และนี่คือสกินผมนะ ขนมปังดีกว่า เฮ้ยโกเลม ฟันดีไหม ชิบ นี่คือกูดาวการวาร์ป ผมจะสิงสู่ในหมู่บ้านนี้แหละ อย่างแรกเลยไปหาบ้าน แล้วก็หาเสบียง สร้างแถวไหนดี สร้างแถวไหนดีนะ เอา แหลกอะไรเนี่ย เนี่ยตกใจไป ตาย ต้องรบกวนนะ โอเคคุณผู้ชม และนี่คือบ้านของเรา ใช่ บ้าน นี่แหละเรียกเขาว่าบ้าน ไม่สิ เรียกเขาว่าถ้ำดีกว่า ถ้าเรานะครับวาร์ปไปอย่างนี้ ชิป นี่คือคูลดาวน์นะครับ เนี่ยนะ ซึ่ง นอนดีกว่า เอาละเช้าวันใหม่ วันที่1แล้ว 100 วันไม่ได้เก่าๆนะ ทำจริงนะ กดเหมือนกันอุ้ยตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ทำไมไม่โจมตีผมอ่ะ อ๋อ เผ่าพันธุ์เอเดอร์แมน อ๋อ รู้แล้ว โยเอเปอร์ คิปเปอร์ ดีดี ตายซะ <laughs> โอ้ เป็นรูเลย ขอเวลาซ่อมหน่อย ถมแต่ด้านบน ข้างล่างไม่ต้องถม เสียเวลา ไปหาเหมืองนะครับ ไม่มีใครใช่ไหม ไปละจู้ <laughs> เฮ้ยทุกคน What the hell เอล พวกเอ็งทำอะไร ตอนนี้ก็ยังหาถ้ำไม่เจอเลย โอ้ยแหลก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  เฮ้ยเป็นยา ไม่มีใครรู้ใช่ไหม ไม่มีใครใช่ไหม ผมเปล่าครับ ผู้เห็นเหตุการณ์ ไม่มีใครเห็นเลย โอเค ได้มาแล้ว ได้ไหม What the hell my god โอเคทุกคนตอนนี้ตอนคืนละ ผมจะออกล่ามอนเตอร์ เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอ เฮ้ยทำอะไรชาวบ้านอะ ทำอะไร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  ทำอะไร ทำอะไร โอ๊ย ไม่มีใครรู้ทุกคน เรียกรอบสังหาร โอ้ย ไอ้นี่มันรู้ เนี่ย ผมจ้องตาไอ้ทำไมเนี่ย ยังไม่ทำอะไรผมเลย เนาะเพื่อน ชิ โอเคเรานอนดีกว่า เช้าอยู่ก่อน วันที่สอง ในที่สุดก็เจอถ้ำ การที่เราจะลงไปได้นั้นก็คือ วาร์ป แค่นี้ ง่ายๆ สไตล์แจ็คกี้ ไม่ต้องห่วงว่า monster จะทำอะไรเรา เฮ้ยเหล็กหรือเปล่า เหล็กจริงด้วย หมด แล้ว หมดแล้ว โอ้โห ไม่มีไม้ เฮ้ย วัด เอา เอาไอ้พานอยู่ไหนวะ เอา เอาหลงเลย ใช่ ว่าไปไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เราไม่ต้องกลัว creeper ครับ เหล็กอีกแล้ว เยอะมากๆขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้าย โอ้ ดีจริงๆด้วย โอ้ย ขึ้นมาจากถ้ำแล้ว ขึ้นมาจากถ้ำแล้วทุกคน กว่าจะหาทางออกนี่ได้ก็ เย็นละ งั้นเราจบกันวันที่3นี่แหละ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ โอ้ย ตกหลุมรักเลย สำหรับพี่นี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สำหรับ EP นี้ก็ขอคนละ1ไลค์ละกัน ไว้ต่อ EP หน้า เมื่อยละ Let's go ฝันดีครับน้อง